สวัสดีครับวันนี้จะมีหูยานมาให้ศึกษา กันอีกองค์หนึ่งเป็นพระที่หายาก ที่จะสวยๆให้เห็นเนี่ยจะไม่ค่อยมีเพราะเป็นพระที่มีอายุอย่างต่ำก็ประมาณ 600-700 ปีขึ้นหูยานซุ้มเรือนแก้ว ไม่ค่อยพบเจอ ให้เดี๋ยวจะบอกตำหนิพิมพ์ทรงตำหนิไม่ต้องไปดูเพื่อนพระเก่าอายุ 600-700 ปีเนี่ย ให้ดูลักษณะนั่งปางมารวิชัย แขนข้างซ้ายจะลงมาปิดหัวเข่าปางมารวิชัยทั่วไป ซ้ายข้างขวาลงมาปิดหัวเข่าข้างซ้ายก็จะวางที่ตัก เข่า พระบาทขวาอยู่ข้างบนซ้ายซ้อนอยู่ข้างล่าง ที่ว่าหูยานก็จะมีหูยันยานลงมานะหูจะยานหูจะยาวยานยานลงมาน่าจะฟั่มฟั่ม จะมีเหมือนกับเป็นชัดดาหรือมี เส้นมวยผมเป็นเส้นเป็นเส้นครอบหัวแล้วก็มีเป็น เปลวผมเป็นมวยผมให้เห็นเป็นเหมือนกับบัว เป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนกับบัวขึ้น ที่ว่าซุ้มเรือนแก้วเนี่ยเป็นซุ้มขึ้นมามีเสาแล้วก็มีเหมือนกับหัวพญานาคนี่เป็นซุ้ม เม็ดสวยงามซุ้มเรือนแก้วนี่เม็ด ข้างบนเนี่ยข้างล่างเม็ดจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มข้างบนนี่เม็ดจะสวยฮะยาวขึ้นยาวขึ้นเรียงสวยงามมากเลยแล้วก็จะมีเหมือนกับบัวอยู่ตรงยอด เม็ดสวยงามเหมือนกันสองข้างฮะมีเสามี นะ แล้วก็นั่งบัวชั้นเดียวบัวชั้นเดียว5 เม็ดบัวสวยๆ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ดูเนื้อใกล้ๆครับดูเนื้อใกล้ๆ ดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อให้ชัดๆครับจะดูให้ดูชัดๆดูใกล้ๆ เห็นไหมชัดไหมเพื่อนชัดไหมดูชัดๆเป็นเนื้อชินที่ไขคราบไขจะขึ้นเป็นสีขาวเนื้อชิน สมัยเก่าผมว่าเนื้อชินที่เป็นคราบไขขาวขึ้นเต็มองค์พระ อันนี้ผมใส่กรอบเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้เพื่อรักษาเนื้อพระ จะได้คงทนยาวนาน เปิดไม่ได้เปิดให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวจะขยายเนื้อให้ดูชัดๆจำหน้านะครับหูยาน ซุ้มเรือนแก้วหูยาน กุวัดพระศรีมหาธาตุลพบุรี ให้ดูเนื้อเหมือนกันดูเนื้อ ขยายเนื้อให้ดูหน่อย ไม่ให้ดูใกล้ๆดูขยายเนื้อให้ดู เพื่อนดูเนื้อ ดูเนื้อใกล้ๆดูเนื้อใกล้ๆขยายเนื้อ ขยายเนื้อให้ดูใกล้ๆดูเนื้อชิน ครับสวยงามคราบกุขึ้นสวยงามเป็นคราบ ไขสีขาวขึ้นสวยงามฮะดูคราบไขดูคราบไขเพื่อนดูคราบไขคราบไขสวยงาม เห็นไหมเห็นไหมดูคราบไขซุ้มเรือนแก้วที่มีความสวยงามเป็นไง ซุ้มเรือนแก้วสวยมากเลยองค์เนี่ย หูยานน่าจะคว่ำนิดนึง หู นั่งปางมารวิชัยบนซุ้มเรือน บนซุ้ม บัวชั้นเดียว เดี๋ยวจะเอากล้องส่องให้ดูใกล้ๆ จะได้ดูเนื้อชัดๆ เห็นเนื้อไหมเพื่อนเห็นเนื้อไหมโอ้โห ขยายใกล้ๆดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อซุ้มเรือนแก้วเนื้อชิน ดูคราบไข เขาเรียกว่าอย่างเงี้ยคราบไขคราบไขที่ว่าคราบไขเป็นไขคราบแคนไซต์ที่ขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นผดเป็นเม็ดคราบไขขึ้นให้เห็น ดูหน้าชัดๆซุ้มเรือนแก้ว หูยานซุ้มเรือนแก้วหาสวยๆดูยากพระอายุที่ว่า 600-700 ปีขึ้น เนี่ยเนื้อชิน เป็นเนื้อที่สวยงามมากซุ้มเรือนแก้ว ให้ดูคราบไข ซุ้มบัว บนนั่งบัวชั้นเดียว สวยองค์นี้สวยมากเลย เนื้อชิน จะส่องข้างหลังให้ดูข้างหลังหลังเรียบหลังเรียบไม่ใช่หลังลายผ้าเป็นหลังเรียบ ดูเนื้อหลัง เนื้อ ดูคราบไขที่จะขึ้นพระเก่า พระเก่าขยายคราบไขให้ดูชัดๆครับพระเก่า ดูเนื้อดูเนื้อเป็นรอยเหมือนจะมีรอยที่ตะไบไหมตะไบจะหยาบ รอยตะไบนี่หยาบหยาบหยาบอย่างเงี้ยพระเก่า ดูคราบไขหลังเก่าให้ดูตรงข้างหลังรอยตะไบ จะเหมือนกับรอยตะไบฮะเห็นไหมเพื่อนมีรอยให้เห็นรอยหยาบหยาบรอยขูด รอยตะไบต้องหยาบอย่างเงี้ยต้องเป็นรอยใหญ่ๆให้เห็นถ้ามีรอยมีรอยตัดรอยตะไบจะต้องหยาบ หยาบแล้วเหี่ยว ให้ดูชัดๆเห็นไหม รอยหยาบเหี่ยว ถ้ารอยละเอียดละเอียดแล้วก็ เก๊ รอยจะหยาบเหี่ยวรอยตะไบนี่จะมีรอยตะไบเห็นหยาบเหี่ยว พระองค์นี้อยู่ในกรอบสวยงามเนี่ยเห็นไหมรอยตะไบจะหยาบเห็นข้างๆเพื่อนเห็นข้างๆจะเป็นรอยหยาบหยาบ ใส่กรอบไว้ไม่ใส่กรอบไว้ พระจะช้ำถ้าใส่กรอบถ้าเราจะรักษาพระให้ได้อยู่นานอยู่สวยนาน ต้องเลี่ยมกรอบดีๆเลี่ยมกรอบไว้เนี่ยดูความเก่า พระที่ได้อายุความเก่าเนี่ยนะดูเนื้อพระที่ได้อายุความเก่า เนื้อจะมันเหี่ยวคาบไขขึ้น เต็ม คาบแคนไซต์คาบไขขึ้นจับ เป็นก้อนให้เห็น เห็นไหม คาบไขเก่า ความเก่าของพระ ให้จำเนื้อไว้เพื่อนเผื่อไปเจอได้หยิบได้จับได้จะไม่ได้ต้องไปหยิบของเก๊เสียตังค์ฟรีเพราะว่าเราต้องเรียนรู้จากคนที่มีองค์จริงให้เห็น อันไม่ใช่เรียนรู้ด้วยภาพอันนี้เรียนรู้จากองค์จริงนะให้เพื่อนๆติดตามนะรุนพระแท้ ติดตามเข้าไปเดี๋ยวจะมีพระเก่าๆพระใหม่ๆมาให้ชมให้ดูกัน ให้เนื้อดูเนื้อดูเนื้อนะให้จำเนื้อไว้เดือนเนื้อไว้ เนื้อเก่า เนื้อเก่าต้องได้ประมาณนี้พระที่มีอายุ600-700 ปี นะดู ความเก่า หูยานซุ้มเรือนแก้วหูยาน เป็นซุ้มเรือนแก้วที่สวยงาม เห็นเพื่อนเห็นให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง สวยงาม นะ เรียงเป็นเส้นเป็นแกะได้สวยงามมากคนโบราณแกะพิมพ์ปานีตมากพิมพ์เนี่ยแกะ คนสร้างนี่ มี พุทธศิลป์สมัยโบราณทำได้ขนาดนี้นะ เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงาม หายากหาชมยาก ซุ้มเรือนแก้วที่สวยๆอย่างเงี้ยหาชมยากเพื่อนหาชมยาก ให้ดูไว้ดูไว้ดูไว้ เป็นพระที่มีความเข้มขลัง สมัยโบราณ สู้รบออกศึก คนโบราณ ความสวยงามเข้มขลัง เหนียว สุดท้ายก็ขอให้ท่านโชคดีได้มีพระดีๆไว้ ขึ้นคอ พระสวยๆครับขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ